ไปมีอากาศได้
หนามาเนี่ยถ่ายรูปเนี่ย
อ่าช่วง
เหมือนเดิมนั่นแหละเหมือนเดิมเราใช่ไหมโอเคโอเค
เหมือนเดิมเหมือนเดิมช่วงแสดง ครับผมเมื่อกี้สอบถามแอดมินแล้วนะครับ แอดมินแล้วบอกว่าช่วงการแสดงสด นั้นก็ตามกติกาก็คือทาง YouTube สายนอกนั้น ไลฟ์ได้แต่ว่าต้องบรรยากาศอย่างเดียวคือให้ไลฟ์ด้านหน้า
อุ้ยคนเยอะมากเลยค่ะฝนมันก็
บรรยากาศด้านหน้าด้านข้างตรงนี้แต่ว่าด้าน
บ่รู้ว่าฝนสิตกบ่ฝนบ่ตก
ของทางวงนะครับ
เบิ่งค่ะ เอฟ ซี เยอะมากเลย
เงียบเข้าใจครับ
ขอโทษขออภัยเด้อบ่ได้อ่านค่ะ
จะเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆก็เป็นการแสดง
มองบ่ค่อยเห็นเลย
หลังจากที่แสดงจริงทางไทยโพลีนั้นจะยังไม่ลงครับจะเก็บบรรยากาศรอบนอก
นี่นี่นี่ จู
ด้านข้างด้านหน้าให้เพื่อนๆได้รับชมบรรยากาศสดๆแทน ว่าความบรรยากาศคึกคักสนุกสนานกันขนาดไหนคน
เขาจะเล่นสามทุ่มยังได้แมนค่ะ
กันยาว
แดดร้อนฮ้อนขนาดเลยค่ะพี่น้องคะแดดฮ้อนขนาดเลย
วงได้
เบิ่งเอฟ ซี เอฟ ซี กับกลางห่ม
แสดงให้กับทางยูทูบสายนอก
ปาด
ที่จะรับชมการแสดงสดหน้าเวทีช่วงกลางวันนั้นก็รับชมได้ที่ช่องหลักนะครับซึ่งทางแอดมินทางช่องสาวน้อย
น่าจะคนหลายอยู่ค่ะมื้อนี้
ให้ท่านได้ชมอยู่แล้ว ก็ช่อง
ฮ้อนขนาดเลยเอาคือพัดอยู่ไกลแท้
พัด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 ไป
อ่ะน้ำพี่มา
ด้านข้าง
พี่ตั้งไว้อยู่แล้ว
ด้านหน้า
ตั้งอยู่หมุนเบิ่ง เอฟ ซีพอ
ที่อยู่หน้าเวทีแทนนะครับโอเคตามนั้นนะครับทีนี้ก็มา
ร้อนร้อนร้อนมากเลย นั่นไงพี่วรพัฒน์อ่ะ
ไป
ดู เอฟ ซี ที่
ไม่เห็น
นี่นี่
มา
ไปเนี่ย
เออ พี่พี่วรพัฒน์ <laughs> เห็นแล้วเห็นแล้ว
ได้เลยเลข
โอ้ บ้านฮอนแท้ เอฟ ซี มากับไผพี่
มาผู้เดียว
โอ้นั่นเราไลฟ์สดอยู่เลยรับบ่ได้
มันรับ บ่ได้เพราะมันไล่สดอยู่
จะให้ไลฟ์คู่แต่เขา
เขาว่าสิแสดงแต่บ่ายสองเวทีบ่ทันแล้วเลย
ที่
อืมพี่จอดรถไสบัดนี้
จอดไว้ไกลเติบอยู่
อู้นี่จอด พวกหนูมาน่ะมีหม้องจอดพอดี นนคนเต็มเลย สงสัยสิ
ผู้เดียว
สามโมงก็บ่ได้แสดงดอกนี่ เบิ่งทรง
จอดไปเสียรถอ่ะ
เอฟ ซี ต่อแถวเอาเงินให้ว่าซั่น
เออ
ร้อนมากเลย เสียงอีหยังเนี่ย
อ๋อผู้น้อย
เออ น้อยๆ
ใส่เขาแข่งกันอยู่บ้าน
อ๋อรถแข่ง
บ้าน ยังไม่ได้ แข่งรถวิบากแข่งรถวิบาก
เสียงเขาแข่งรถ เสียงเขาแข่งรถ เห็นและบ่อันคุณสุรินทร์
เสียงแข่งรถวิบากนะครับข้างหลัง
พี่ทินพี่ทินเจ๊
นั่งอยู่พุ่นน่ะพุ่น
เดินดิ้นทางขายพูดใช้หมวกที่เขาเนี่ย
เขาถ่ายรูปได้เย็นบ่
ฮะ
ถ่ายรูปน้องเขาได้เย็นบ่
ได้ถ่ายเลย
ถ่ายรูปได้แต่ไปที่ถ่ายได้
ต้องต้องรอเบิ่งเพิ่นออกมาแต่งตัวงามๆร้อนมากเลย
โอ้สมบูรณ์แต่นี่กับแต่นี่โก้กับนี่ก้อย
แมนค่ะ แมน
สมบูรณ์แต่นี่โก้กับนี่ก้อย
แมน
มือมันมือมัน
ร้อนขนาดเลย ขนาดนั่งอยู่
โอ้ยย่าเขาอุ่นอยู่เขาสิอยู่ไสน่ะ
เอาเอา ต่อคิวเอาเงินให้เด้นะพี่
โอ้ยมันนั่งอย่างๆเขาปวดขาไปล่ะ
ต่อคิวเอาเงินให้เด้นั่นค่ะ
ฮะ
รอคิวเอาเงินเด้นั่นน่ะ
เออ ก็นั่งดีๆ
ร้อนมากเลยไปหาอันพัดลมดิฉันก่อน พัดลมร้อนมาก ร้อนค่ะ ถ่ายรูปไหมคะเดี๋ยวจะถ่ายให้ โอเคสิให้นั่นถ่ายสิ
เอาแถวไปแถวไป
ถ่ายรูปปะสิถ่ายให้
ก็จะยังไงก็แล้วแต่ถ้าหากว่า
หรือบ่ต้องถ่าย
มีชุดใดชุดหนึ่งที่ อาจจะ เป็นช่วง รอยต่อของสัญญาณบางทีเราเดินไปเดินมานั้นสัญญาณอาจจะมีการหลุดอาจจะมีการขาดช่วงเพราะว่าเราออกมาจาก ห่างจากพื้นที่ในตัวอำเภอนะครับ มาอยู่กลางทุ่งนานะครับอยู่กลางทุ่งนาเลย จะเห็นว่าบริเวณรอบนอกนั้นไม่มีบ้านคนนะไม่มีบ้านคน
ขาปวดขา โยกกันจะเข้า
จะมีแต่ทุ่งนานะครับแล้วก็ ริมคลองครับริมคลอง ที่ที่ตั้งเวทีตรงนี้นั้นจะเป็น จะเป็นสันสันของคลองพอดีคล้ายๆสันเขื่อนนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่เขื่อนเป็นคลอง ก็ มีพื้นที่เห็นว่าเอารถเกรดเอารถแบ็คโฮมาปรับ
รถมอเตอร์ไซค์ มีบากคนกำลังแข่งรถ
แบบ
ได้ลายเส้นแล้ว
ด่วนนะครับเพื่อให้สามารถตั้งเวทีได้ ก็คือจุดนี้ก็บ้านคนอยู่นะครับ บ้านคนแต่ว่าสัญญาณสามารถรับชมได้ก็ดีใจครับที่สามารถเก็บบรรยากาศให้ทุกท่านได้รับชม ครับกับช่องไทยสุรินทร์นะครับ
สาม
บาดลงคักลงแหน่ได้เบิ่งกราฟบ่นี่
ไม่ได้เบิ้งด้วยเนี่ย ลงมาใส่แล้วค่ะ
ลงโอ้เป็นหมื่นพุ่นติ
ไม่อย่างตะกร้าสไลด์ลงตะกร้าสไลด์
สาม สามสามสองศูนย์
สามสองศูนย์เลย
เออ
ว่าโอ้
ลงคัก
ฮอดสองศูนย์เนี่ยเขานั่นซะเนี่ย
ไอ้ยังครับเขาเป็นยังสัญญา
อ๋ออันนี้เป็นกราฟทองคำ
เทรด สนใจไหมคะนี่สอน
โอ้ โอ้มันขายทองคำบ่
ไม่ไม่ไม่เทรด
เป็นเทรดเขาเรียกเทรด
อืม
ครับ
ที่ว่าผู้ใดก็
สามสามสองศูนย์โอ้โหสามสามศูนย์ไม่ได้เข้าตรงนั้น
โอ้ยเขากระเบิ้งเขากระเบิ้ง เทสของ
เข้าเหตุเลยแหละ
อ่ามาถ่ายคลิปไปด้วยเทรดไปด้วย
กำลังครับ บ่มันเฮ็ดไว้ว่าล่ะแต่
อืมครับโอ้แน่นอนทำทั้งสองช่องเลยใช่ไหมครับ
ไม่อันนี้ถ่ายวิดีโอ ช่องเดียวนายบ้านนาช่องเดียว สนใจสนใจเทรดก็ทักมาเด้อ สนใจเทรดทักเด้อ
เทรดได้ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทุบลองสงสัย จีน นะ
ได้
ปกตินี่บ่ายสองแต่ทีนี้มัน
มานี่จ้ามาใส่กระเป๋าเงินก่อน
ยังไม่เสร็จ
อ๋อ
เล่นจนถึงสามทุ่มนะ
อ่าที่ถามมาเล่นกี่โมงนะครับก็ตามกำหนดเรียบร้อยนะเริ่มตั้งแต่บ่ายสอง
เล่นถึงสามทุ่มนะ
แต่ว่าเข้าใจว่ายัง
โอ้เพิ่นเพิ่นกันฝนไว้ความติ
อ่าขัดข้องทางเทคนิคอยู่นะครับกำลัง
แมนแมน
กันฝน
ไม่รู้ คนเดินมาสัตว์เสา คือระบบยังน่าจะยังไม่เรียบร้อยนะครับดังนั้นก็ เดี๋ยวถ้าพร้อมตอนไหนน่าจะเล่นได้เลยเพราะว่าจริงๆแล้วก็ได้เวลาเริ่มแล้วนะครับได้เวลาเริ่มตามกำหนดการนะครับ ตามกำหนดมาก็เริ่มที่